สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน คุณกำลังฟังเรื่องเล่าทั่วไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา บางเรื่องดูธรรมดา แต่เมื่อมองลึกลงไป มันเต็มไปด้วยศรัทธา ความรัก และคำสอนจากอดีต วันเพ็ญเดือน 12 แสงจันทร์เต็มดวงกำลังสะท้อนอยู่บนผืนน้ำ กลิ่นธูปลอยคลุ้ง เสียงหัวเราะของผู้คน ดังคลอไปกับเสียงเพลงงานวัด และสิ่งเล็กๆ ที่กำลังลอยอยู่บนน้ำ กระทง มันไม่ได้เพียงแค่ภาชนะใบไม้ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการขอขมา ความรัก และความศรัทธาที่คนไทยถ่ายทอดกันมาหลายร้อยปี ว่ากันว่า จุดเริ่มต้นของลอยกระทง เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย ในยุคนั้นมีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อว่า นางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เธอเป็นสนมในพระร่วงเจ้า ผู้มีทั้งความงามและปัญญา ในคืนวันเพ็ญเดือน 12 นางนพมาศได้ประดิษฐ์กระทงรูปดอกบัว เพื่อบูชาพระแม่คงคา แท่พี่แห่งสายน้ำที่มนุษย์ใช้น้ำของท่านหล่อเลี้ยงชีวิต พระร่วงเจ้าทรงเห็นความงดงามนั้น จึงมีพระราชโองการให้จัดพิธีนี้ขึ้นทุกปี ตั้งแต่นั้นมาจึงกลายเป็นประเพณีลอยกระทงที่สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน แต่ลึกลงไปกว่านั้น การลอยกระทงไม่ใช่เพียงการบูชาน้ำเท่านั้น มันยังคือการขอขมาต่อพระแม่คงคา ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้ล่วงเกินโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งของเสีย หรือใช้น้ำสายโดยไม่ระวัง ทุกคนจึงใส่ดอกไม้ ธูป เทียน ลงในกระทง พร้อมคำกล่าวว่า ขอขมาพระแม่คงคาที่ลูกได้ล่วงเกิน ขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายลอยไปกับสายน้ำ ในบางท้องถิ่น เช่น ทางภาคเหนือ การลอยกระทงไม่ได้มีในแม่น้ำเท่านั้น แต่ยังมี ยี่เป็ง การปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อบูชาพระธาตุและสื่อถึงการปล่อยทุกข์ออกจากใจ แสงเทียนบนสายน้ำกับแสงโคมบนฟ้า เปรียบเหมือนโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ที่กำลังสื่อสารกัน ตำนานอีกเรื่องหนึ่งเล่าว่าในอดีตกาล พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปประทับรอยพระพุทธบาทไว้ ริมฝั่งแม่น้ำสะอโนดาต เหล่ามนุษย์ผู้มีศรัทธาจึงลอยกระทงบูชารอยพระบาทนั้น เพื่อแสดงความเคารพ นี่จึงเป็นอีกเหตุผลที่ คนไทยถือว่าการลอยกระทง เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า และลอยบาปออกจากใจ แต่บางคนก็ลอยกระทงเพื่อเรื่องของหัวใจ ลอยกระทงกับคนรัก ขอให้ความสัมพันธ์มั่นคง หรือบางคนเลือกจะลอยคนเดียว เพื่อปล่อยความเศร้า ลอยอดีตที่เจ็บปวดไปกับสายน้ำ เพราะเชื่อว่าเมื่อเทียนดับ ความทุกข์ก็จะค่อยๆจางหายไปเช่นกัน ในบางพื้นที่ของไทย เช่น เชียงใหม่ หรืออยุธยา มีตำนานเล่าว่า คืนวันเพ็ญเดือน 12 คือคืนที่พระจันทร์จะส่งพลังศักดิ์สิทธิ์สะท้อนลงในน้ำ ใครที่ตั้งจิตอธิษฐานอย่างบริสุทธิ์ จะได้รับพรจากทั้งฟ้าและน้ำพร้อมกัน จึงไม่แปลกที่เราจะเห็นผู้คนหลับตา ประนมมือ และอธิษฐานเงียบๆข้างแม่น้ำ ราวกับกำลังพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในความมืด ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ลอยกระทง คือพิธีที่รวมทั้งธรรมะ ความเชื่อ และความงามของใจคนไทย มันสอนให้เรารู้จักการขอโทษ รู้จักการปล่อยวาง และรู้จักการเริ่มต้นใหม่ ทุกกระทงที่ลอยออกไป คือความหวัง คือคำอธิษฐานที่ฝากไว้กับสายน้ำแห่งชีวิต หากคุณได้ไปลอยกระทง ลองหลับตา แล้วถามหัวใจตัวเองว่า สิ่งใดที่คุณอยากปล่อยให้สายน้ำพาไป และสิ่งใดที่คุณอยากเก็บไว้ในใจต่อไปอีก1 ปี คุณกำลังฟัง เรื่องเล่าทั่วไทย พบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องราวลึกลับ ศักดิ์สิทธิ์ และงดงามจากทุกๆมุมของแผ่นดินไทย คืนนี้ขอให้ทุกกระทงของคุณลอยไปพร้อมแสงแห่งความสุขครับ สวัสดีครับ